คำว่าช่างฝัน ชวนฝัน ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ ทุกวันจันทร์ที่ 3 ของเดือนมกราคมของทุกปี จะตรงกับวันมาร์ตินลูเทอร์คิง ซึ่งเป็นวันรำลึกถึงสาธุคุณดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองผู้เรียกร้องความเท่าเทียมให้กับคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันในสหรัฐนะคะ โดยพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า On Martin Luther King Day, Biden says Americans must commit to King's work. หมายความว่าในวันมาร์ตินลูเทอร์คิง ไบเดนกล่าวว่าชาวอเมริกันต้องอุทิศตนเพื่อสานต่องานของสาธุคุณคิงค่ะ โดยสาธุคุณดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เป็นเจ้าของสุนทรพจน์ I have a dream หรือข้าพเจ้ามีความฝัน ซึ่งเป็นสุนทรพจน์ที่กล่าวไว้ระหว่างการเดินขบวนครั้งใหญ่ในกรุงวอชิงตัน เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2506 หรือปีคริสตศักราช 1963 กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนหลายล้านคน และยกระดับสังคมอเมริกันในด้านสิทธิพลเมืองมายาวนานค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า dream คำนี้เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะคะ แต่ในข่าวนี้ค่ะคำว่า dream ทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ ในสุนทรพจน์ I have a dream ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้ามีความฝันนะคะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างการใช้คำว่า dream ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น With most of retail businesses going online, Randy wonders whether he should give up his dream to become a bookshop owner. หมายความว่าเมื่อพิจารณาว่าธุรกิจค้าปลีกส่วนใหญ่เดินหน้าช่องทางออนไลน์ แรนดี้ตั้งคำถามว่าเขาควรทิ้งความฝันในการเป็นเจ้าของร้านหนังสือดีหรือไม่ค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้คำว่า dream ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยาแปลว่าฝันในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The dean dares his students to dream big and to follow their ambitions. หมายความว่า คณบดีปลุกความกล้าให้นักศึกษาของเขาฝันใหญ่ และทำตามความมุ่งหมายนั้นให้ได้ค่ะ มาต่อกันที่คำว่า dreamy คำนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าที่เปี่ยมไปด้วยความฝัน ช่างฝันหรือชวนฝันค่ะ ไปดูการใช้คำว่า dreamy ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Jose looks at his partner's dreamy eyes and professes love for him. หมายความว่า โฮเซ่มองเข้าไปที่ดวงตาอันชวนฝันของคนรัก และได้บอกรักเขาค่ะ ถ้าเป็นกรณีฝันเกินจริงหรือฝันเฟื่องนะคะ ให้นึกถึงคำว่า daydream หรือที่เราคุ้นหูกันว่าฝันกลางวันนั่นเองนะคะคำว่า daydream เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาในรูปเดียวกันค่ะ ไปดูการใช้คำว่า daydream ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, stop daydreaming about that variegated plant. It's out of our price range. หมายความว่าที่รัก หยุดฝันเฟื่องเรื่องไม้ด่างนั้นได้แล้วนะ มันเกินกว่าราคาที่เราตั้งไว้แล้วล่ะ นอกจากคำว่า daydream แล้ว ยังมีคำว่า pipe dream ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ แปลว่าฝันเฟื่องหรือฝันเกินจริงค่ะ ไปดูการใช้คำว่า pipe dream ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The company's plan to deliver double-digit growth this year may be just a pipe dream if its main factory continues to be closed. หมายความว่า แผนของบริษัทที่จะเติบโตในระดับเลข2หลักปีนี้ คงเป็นแค่ฝันเกินจริง หากโรงงานใหญ่ของบริษัทยังต้องปิดตัวอยู่แบบนี้ค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมที่มาจากสุนทรพจน์ I have a dream ของสาธุคุณคิงที่ว่า So even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. หมายความว่า ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญกับความยากลำบากในวันนี้และวันหน้า ข้าพเจ้ายังคงมีความฝัน เป็นความฝันที่หยั่งรากลึกตามแบบความฝันอเมริกัน ข้าพเจ้ามีความฝันว่าวันหนึ่ง ประเทศนี้จะลุกขึ้นยืนหยัดและดำเนินชีวิตตามความเชื่ออย่างแท้จริงและเห็นแจ้งได้ในตัวเองว่า มนุษย์ทุกคนถูกสร้างให้เท่าเทียมกัน เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ